สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมอีกแล้ว เพชรภูวดินทร์กับช่องไดมอนด์ชาแนลนะครับพี่น้อง บ่ได้พบได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากินข้าวแลงครับ นี่ครับอาหารมื้อนี้ ผัด จักสิเอิ้นเมนูหยังอะนะ เมนูอิหยังวะ คิดอยากเฮ็ดไปก็เฮ็ดนะครับ ก็ผมสิลงไว้นะครับ ต่อจากคลิปนี้ล่ะครับ ผมสิลงไว้ว่าวิธีการของผมเฮ็ดจั่งใดหั้นนะครับพี่น้อง เอา บ่เป็นการเสียเวลา กินข้าวครับพี่น้อง ข้าวแลงเด้อนี่ 5 โมงแล้ว มา เหนียวใหม่ๆ ใส่ข้าวเหนียว แซ่บขนาด คือเก่าครับ หาแนวกินที่เหลือ อันละเล็กละน้อยมาเฮ็ด อันนี้ก็คิดว่าสิเอิ้นอันเมนูอันผัดรวมมิตรนะครับทุกคน ผัดรวมมิตรครับพี่น้อง จะเบิ่งในคลิปถัดไปเด้อ ต่อจาก EP นี่ล่ะ วิธีการเฮ็ดของผม อันนี้ก็ส่วนผสมของผมก็มีอันตะไคร้ ข่า พริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดครับ พวกเครื่องเทศ เครื่องปรุงก็เน้นน้ำปลากับปลาแดกครับ จะเอามาเฮ็ดเนี่ย แล้วก็เฮาก็ปรุงตามใจชอบนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองหั้นนะ ปรุงตามใจมักของเฮา ผมก็ใส่อันผงชูรส น้ำตาลแหน่ เกลือจักหน่อย คันเฮ็ดแล้วคิดว่ามันแซ่บก็เฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ส่ำเฮ็ดกินข้าวแลง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เครื่องเทศผมก็เป็นอันประเภทแห้งเนาะครับ เพราะว่าผมมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี คันได้เครื่องเทศสดนี่ บะ คักขนาดละพี่น้องเอ้ย ทีแรกก็สิเฮ็ดเมนูอันผัดตีนไก่ฮะ คิดไปคิดมาจั่งใดบุ กินแต่ตีนไก่อย่างเดียว คือสิบ่ได้กินข้าวดอก ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่เชื่อ ต้องได้เห็นตีนไก่นะ เขาเจ้าบ่ได้เอาข้าวกับดอก มันจะสิจ้ำน้ำ แล้วก็กินนำหลังมัน ลองเบิ่ง ก็เลยไปหาอาหารที่มันเหลือ อันถุงละเล็กละน้อย ก็ได้อันกระเพาะหมู กระดูกหมู แล้วก็เศษไก่ครับ เนื้อไก่เศษ บ่แม่นเศษไก่ เนื้อไก่เศษ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปลงยูทูบให้พี่น้องได้เบิ่ง เฮ็ดงานมาก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คิดอยากข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซะดอก พอสิมากินอีหลีให้มันเย็นก่อน ฮ้อนกับเผ็ดใส่กันบ่ได้ คือว่าบ่ได้เลยล่ะ เนื้อไก่เศษครับตัวนี้ ตอนนี้ทางเกาหลีก็ <coughs> เริ่มสิเซาหนาวแล้ว ยามแลงก็ติดลบอยู่ ฮอดยามเช้า พอแดดออก 8 โมง 9 โมงก็เซาติดลบ ก็คันเที่ยงมาก็ 8-9 องศาอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง มาเฮ็ดงานต่างประเทศเนาะ เฮาอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ดกินเอาโลด ผู้ชายก็เฮ็ดแนวกินได้ บ่ต้องไปย้านดอกว่าแซ่บบ่แซ่บนะ เฮาเฮ็ดกินเองของเฮา อันนี้บ่ได้มีสูตรนำยูทูบเด้เนี่ย คิดเองอยากเฮ็ดซื่อๆ เพราะว่าคนอีสานเฮานี่ เฮ็ดแนวกินแล้วมันต้องใส่ปลาแดก มันจั่งสิแซ่บ ครับ กระดูกหมูอ่อน พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก ข้างห้องเขามีพี่น้องรู้จักกับโรงงานหมู ก็เลยมาฝาก สงสัยวันนี้จะอร่อยปากลำบากตูดอีกแล้ว คือเก่าเด้อพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งแล้ว คิดเมนูหยังบ่ออก ซื้อไก่มาผัดครับ ผัดคือผมเนี่ย แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้ คันกินเผ็ดบ่ได้ก็อย่าใส่หลายหมากเผ็ดนะ ผมเป็นคนเฮ็ดคลิปบ่คือคนอื่นเนาะ อันนี้กะเพื่อไว้เบิ่งเจ้าของยังกลับบ้าน ยังมีโมเมนต์แบบนี้อยู่หั้นนะ คนอื่นเฮ็ดกินจนเกลี้ยงอ่อนหล่อนโลด แต่ผมเฮ็ดกินบ่หมด ผมเก็บไว้กินมื้อใหม่ มาหาเงินครับ แล้วไปขายเจ้าของ กินให้พออิ่ม นอนให้พอหลับ อันนี้ผมก็บ่ได้อุ่นเด้นี่เฮ็ดแล้วก็ นึ่งข้าวแล้วก็รอข้าวสุก แต่ว่าอากาศมันหนาว มันก็เลยเย็นไวซื่อๆ แต่มันก็ดีแหละคันกินร้อนๆนี่ว้าย กับข้าวเหนียวร้อนๆคือกันนี่เผ็ดกับร้อนใส่กัน กินแล้วก้างก็คายใส่หม้องเก่านี่ล่ะ กินผู้เดียว บ่ได้มีไผกินนำดอกกินผู้เดียว บ่คิดว่าเจ้าของเฮ็ดให้กินแซ่บปานนี้นะพี่น้อง เนาะพวกเครื่องในเด้อมาเฮ็ดเด้อคือสิแซ่บผมว่า เดี๋ยว มีโอกาสผมก็สิเอาเครื่องในมาลองเฮ็ดเบิ่งคือสิแซ่บ บัดนี้ก็บ่าวเพชรก็สิอิ่มแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง นี่แหละครับ ชีวิตการทำงานของคนเฮาจากบ้านมาไกล กินง่ายอยู่ง่ายกับสไตล์เพชรภูวดินทร์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ บ่าวเพชรก็อิ่มแล้ว มื้อนี้ก็มื้อสันวันดี เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ มักบ่มักก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ